สวัสดีครับพี่น้องคร
สวัสดีครับพี่น้องคัรับ
บ วันนี้ออกหลอยออกหลอยสิไปยังก่อน
ไปนำหา นางเอกป่าบู
ไปหาหมาปลาบู
ป่าบูทอง
บ่ปลาบูทอง
ครับ
ป้าหานมาน้ำหาปลาบูทอง
แม่นครับ
อันนี้ยังพระสังบ่เนี่ย
พระสังนี่
พระสังสิมาน้ำหาปลาบูทองพี่น้องโอ้ยครับพี่น้องนี่คือข้างหลังนี่ลานจอดรถ
ป่าบูทองครับ แม่นครับ
ตลาดคำให้ ว่าสิพากันไปเอาปลาบูไปหนึ่ง
โอ้ ครับ
เอาไปหนึ่งใส่ผักใส่อันใส่เห็ดเนาะ
ใส่เห็ด
คืออยากกินปลาแดกต้อน
กับเขาแรงแม่นครับ
ปลาแดกต้อน
ปลาแดกตอน
ตำจีบักพริกตำใส่ปลาแดกบองปลาแดกตอนพี่น้อง
ครับ โอ้ย
ไป ตามล่าคลิปนี้สิพาเสี่ยอ๊อกตามล่าปลาบูเพื่อจะเอาไปนึ่งกินมื้อแลงไปออกเดินทางพี่น้องครับ
น้ำลายไหลครับ ครับ แม่นครับ
มีมาฮอดตลาดครับนี่เสี่ยอ๊อกมาจากไหนเสี่ยอ๊อกเสี่ยผู้สาว ผู้สาวนักเรียน
โอ้ยเนาะ
เสี่ยผู้สาวนักเรียนเนี่ยเสี่ยอ๊อก ปาดผู้สาวเพิ่นมาเฮ็ดหยังขึ้นหลายแต่เสี่ยอ๊อก โอ้ เอานักร้องบ่ครับ นักร้องบ่นี่เอาบ่ ไปร้องเพลงนะเพิ่นบ่เนี่ย
ไม่
เอาบ่
เอาละ
ว่า
ครับ
<laughs> ไปสัตว์ไปเบิ่งปลาบู แล้วครับแล้วรถ ไปเลยไปเลย ไปเลาะเบิ่งป่าบูว่าสั่นเสียออกแล้วว่าป่าบูท่องแล้วว่า เออ เอาตัวเพิ่นหมักแล้วเนาะเสียเนาะ
แม่นครับจังเฮาจังบ่ได้ไปกลัว
อันนี้คือเข้ามาถึงแล้วนะครับ ตลาดคำไฮ นะครับบ้านคำไฮหัวทงพี่น้อง มากับเสี่ยอ๊อกสิมาหาปลาบูไปหนึ่ง นะครับ เสี่ยอ๊อกเราอยากได้ปลามูไปหนึ่งมื้อแลงนี่เด้เสีย โอ้ยบักหลายเลยมีบ่นี่ มีบ่ปลาบู
ลองถามเบิ่งก่อน
ปกติปลาบูมีบ่ครับปลาบูหมัก
ปลาหมูบ่ได้มักจ้ะมีแต่คั่วแล้วจ้ะ
โอ้นี่บ่ครับปลาบู
แม่นจ้ะ
โอ้ นี่ ปลาแม่ไข่ไหม ปลาขาวปลานี่ไหมมีแต่ตัวงามๆไหมพี่น้อง ตลาดคำไฮถือว่าของสดมากเลยนะครับ มีแต่แนวสดๆนั่นหนังก็มีเอาบ่หนัง อ่ะซิมได้เด้เนี่ย
จิ้มได้บ่
ซิมมึง
จิ้มอยู่นี่ค่ะแม่จิ้ม
โอ้บ่ทันแล้วมือจับแล้ว <laughs> บ่ทันแล้วมือจับแล้วเสียออกเอา
จับเลยค่ะจับเลยก็ได้จ้ะ
วาบ ซิมเลยบ่เสีย โอ้ยคือเหมือนแต่ตั้งนี่เบิ่งเปลี่ยน เป็นจังได แสบปมืออีกแล้วโอ้แสบยกปมือนี่คือแสบเนาะว่ามันแสบปมือ เออเอาบ่สั่น เอาจักถุงที่50 บาทอ่ะ เออเอาถุงนึงเอาเดี๋ยวจ่ายให้ ครับผม ไป นั่นไงแต่ว่าปลาบูมันมีแต่ตัวน้อยเนาะ เราบ่ได้เอือบแม่นบ่ครับนั่น
บ่ได้เอือบจ้ะ
เอาเดี๋ยวจะกลับมาเบิ่งกลับไปเบิ่งข้างในก่อนเนาะครับเดี๋ยวไปรอเบิ่งก่อนเด้อจะกลับมาเบิ่ง
ไปเบิ่งข้างในพี่น้อง
ไป ย่างต่อพี่น้องครับโอ้ ยำหนังบ่อยๆเนาะแก้มตุงเลยเนาะ
ครับ
นี่ก็ปลาเหมือนกันปลาไข่ โอ้โห ของหลายเลยครับพี่น้องตลาดแลงตลาดคำไฮหัวทงนะครับพี่น้องในขอนแก่น นะครับถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับมีอาหารป่าเยอะเลย นะครับ ปาดเนื้อเสือแม่เสือออก
ครับนี่เลย
ปาดเนี่ยเนื้อเสือของแท้เอาไปย่างนะสุดยอดเลยเด้นี่
ครับ
อยากปะ <laughs> นั่นเครื่องในก็มีได้นั่นเจ้าอยากวะเสีย ไปเบิ้งปลาก่อนสันปะไปเบิ้งปลาก่อนสันปะเดี๋ยวจังมานะครับ
ลงไป
มีแต่แนวอยากได้ครับพี่น้องเขามาหอดมีแต่แนวอยากกินไหมเอา เขามาเบิ่งตลาดมีแต่แนวอยากได้บัดนี้พูนปลาเผาเต็มอยู่พุ่นน่ะ ปาดใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลานิลเผาสดๆใหม่ๆเลย ของกินเยอะมากครับ ปาด ตลาดใหญ่อันนี้ยังครับนี่ขออนุญาตเบิ่งนะครับนี่เสียออก แหนมเสียออก เอาไปทอดเลยเนี่ยเสียออกเนี่ย แหนมเพิ่นว่ากระดูกเอ็นแก้วเพิ่นว่า
อืม
นะครับแหนมเอ็นแก้วนะครับปาด อันนี้เป็น
สิ้นหลอด
สิ้นหลอด เนื้อเนาะตัวนี้เป็นหมูเนาะสีแดงนี่เนาะ นะครับอันนี้ไส้กรอกนะครับปาดโถใหม่ๆสดๆครับงามๆพี่น้องเอ้ย
เออ
ปาดโถสิ้นหลอดสิ้นหลอด เอาไว้ทอดบ่ายเขา
แม่น
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
เอาตอนนึงเขาเหนียวเป็นติ๊บ
แม่นบ่
แม่น
อีหลีติ
แม่นครับ
ปาดโถ <laughs> โอ้ยขนาดเว้าเนาะแซ่บขนาดนี้อีหยังนะเพิ่นคือยืนเบิ่งหลายแต่ได้เบิ่งนะเพิ่นกันน่ะ
ยังไง
โอ้ต้มเครื่องในปากน้ำตัวนี้เสีย โอ้ยของแซ่บเลยนี่ ขออนุญาตเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน ปากน้ำครับพี่น้อง กระดูกอ่อนปากน้ำม้าม สุดๆขายจังไหนเนาะเพิ่นขายจังไหนเนาะ ขีดละ39 บาท โอ้โถเฮ้ยเอาตัวนี้ไปกินมันยังปลาบูยกเลิกมันยัง
แล้วแต่เอาตัวนี้ก็ได้ง่ายๆแม่นครับ
เนาะ มันจังบ่ได้เฮ็ดแหมไปฮอดได้กินเลยแหม
แม่นครับ
เอาซั่นบ่
เอาจังซี่ก็ได้
เนาะปลาบูก็คันมีตู้เย็นเฮาซื้อปลาบูไว้นำก็ได้ไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ครับง่ายๆ
รู้สึกว่าตัวนี้สิเข้าท่ากว่า มาเห็นตัวนี้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วพี่น้อง โอ้นี่เห็นบ่บาด ขีดละ30 บาทเพิ่นว่า โอ้39
ขีดหนึ่งพอ
เอาเสียออกเจ้าเลือกเอาอันไหนมานี่
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ ครับผู้ทำนั่นเรียก
บ่เป็นหยังเจ้ามันนี่เลยเออเอาอย่างนี้เอาบ่แนวนี่ เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
นั่นละได้ ครับขี้แก้วได้เบิด
เนาะ ปาดเอ็นแก้วไหมนี่เด้ม้ามไหม
อืม
นี่แนวแซ่บได้ม้ามนี่เอาม้าม ยันบ่ได้ปลาบูอยู่บาทนี่บ่ได้พอตัวนี้แล้ว
ครับมีแล้ว
ปากน้ำเอาบ่ปากน้ำนี่
ตักน้ำเอา
เอาปากน้ำเอ็นแก้วบ่ลูกพี่
เอาครับ
โอ้แนวมักเสียออกว่านี่เอ็นแก้วนี่เนาะ
หัวเนี่ยยำดังกัดกัด
เอาเอ็นแก้วยังอีกบ่นี่คันแท้นะ
พัฒนา
ปาดคันแท้นะพี่น้องเอ้ยตอนบักใหญ่เลย
มันเกินขีด
ปาดโถ
ครับผม
คันแท้นาเอาตอนไหนเสียตอนนี้บ่ มันขึ้นหาสู่อันเลยเนาะคันแท้นาเนาะ บืดโถ เอา พ่อไปเอาหยังอีก พ่อไปม้าม
พอแล้ว
พ่อละบ่เอาไปยกไปสั่น ไปสั่งดูเท่าไหร่อ่ะ
นี่213 บาทครับ
213 บาทป๊าดโตจักขีดนั่น
เครื่องโลครับ
เครื่องโล
ครับผม
เอาซอยมาสัตว์
เอาเป็นต้มขมและต้มแซ่บครับหรือเป็นแยกน้ำจิ้ม
เอาเป็นเล็กแยกน้ำจิ้มดีกว่าครับเพราะว่ามันสิได้เดินทางไกลอยู่ครับผม
ครับผมเอาแยกน้ำนั่นสันเนาะ
จ้าแยกน้ำก็ได้ครับ อันนี้คือคันเทนานะครับ แล้วเลยเขาบ่ได้ปลาบูเลยบาดนี้
แม่นครับ
เอาประสานปลาบูเลยว่าเสียปลาบูไปหนึ่งใส่เห็ดวะ
น้ำหาบ่เห็นปลา
น้ำหาบ่เห็นเห็นอยู่แต่ว่าเขาจะบ่ได้เอือบ
แม่น
เออเพิ่นบ่ได้เอือบไปให้ปลาบู บาดสิสุดท้ายมาได้ต้มปากเปื่อย200 กว่าบาทจัดไปกับอีหยังอัน
กับภาพยนตร์ครับ
กับหนัง ภาพยนตร์ หนังงัวนะครับนี่ป๊าดโธ่ คุ้มอยู่ได้เนาะ200 กว่าบาทได้บักหลายได้พี่น้องนะครับคันไปต้มเองเพื่อสิได้กินนี่
โอ้ย3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงบ่ได้กินได้บ่เปื่อยง่ายเด้ อันนี้ม้ามครับ
เลือกดูกันได้ครับขีดละ39ครับผม
นี่ม้ามครับม้าม เอาม้ามซะอีกว่ายังทั่ว300ลูกพี่ <coughs> หาม้ามให้ผมหน่อย แนวเสียบในม้าม แต่มันได้300เนาะ เพราะว่า แต่มันลงตัว
ครับ 300
300พอดีป่ะ
ครับผม
เอาโอเค
เอินด้วยรถไฟพร้อม
โอ้ขอบคุณครับ มันจังสิแซ่บกันนี่เจียวสมเจียวขมบอกครับ
ครับผม
สองอันบ่นี่
แม่นครับ
คือจังได
อันนี้ขมครับ
อันนี้ขม
แม่นครับ
อันนี้ส้ม
แม่นครับ
เอาสองอันโลดเด้อ
ครับ
นี่300แถมถึง2โลด จักมันสิแถมบ่แถมเอาอย่างเดียว
แถมครับ
แถมครับผม นี่นะครับผู้ใดย่างเข้ามาตลาดคำไฮหัวทุ่งพี่น้องครับย่างเข้ามาสิเห็นร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่พี่น้องนะครับ หมองจอดรถจอดล่าอยู่พุ่นแล้วก็ย่างเข้ามาครับสิเห็นร้านแรกเลยครับอยู่นี่ นะครับแล้วก็ร้านนั้น อันนี้ครับร้าน นี่ครับซื้อร้านทั้งหมดครับใส่กรอกนะครับ นี่ดิแนวขายเจ้าไหม
ยัง
เจ้ารับไปขายน้ำข่อยไหม ข่อยขายไปแหงปลาแดกเจ้าเอาตัวนี้ไปหอยขายไหมลูกพี่
แม่นบ่
ขายหน้าฮ้านหมอลำก็ได้อะ
แมนครับแมนเลยโอเคเลยขายหน้าฮ้านหมอลำเลยแล้ววะเห็นบ่
นั่น
อ๋อตัว
หมอลำไปทางไหนก็ไปขายหน้าฮ้าน
แมนครับแมนเลยเนาะ คือของเพิ่นได้ละเสียวออก
อยากเอาไปขายน้ำเนี่ยเหรอ
แมนไปน้ำกันตัวลูกพี่เฮา
สิบ่เบิดก่อนบ่ เบิดก่อนขายไหม
โอ้เจ้าสิกินเบิดก่อน โอ้ยเพื่อสิสุดพี่น้องมันของไก่เลยพุ่นน่ะบักไก่เลยครับตลาด ยาวครับนะครับตลาดคำไฮเป็นตลาดที่มีของกินเยอะมาก
เอาลูกค้าถามหาหลายนี่ก็อยู่ใส่น้ำกันโลด
โอ้ยเนาะ เอาเงินไหนเพิ่นก่อน นี่ไง ได้แล้วได้แล้วบัด แยกน้ำแยกเกี๊ยว ครับ เต็มหม้อเลยเอเลยเลยพี่น้องเลยพุ่นนะโอ้มันจะแซ่บขนาดเลย เสี่ยอ๊อกเพิ่นอยากว่าซั่นเพิ่นว่าสรุปเลยบ่ได้ซ้ำดอกอันปลาบูเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวปลาบูเอ้ยที่หลัง
ได้จังซี่ล่ะ เออเอาเงินให้เพิ่น
อันนี้แบบเปิดปั๊บกินปุ๊บ
แม่นบ่300พอดีเลยได้กินแซ่บเลยเอาไป จ้าเหรอ ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เพิ่นจื้อได้จ้าหลอยเพิ่นว่าขอบคุณครับผม ครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นเล่นตลกให้เบิ่งแน่ถึกโป๊ะพัง <laughs> มาแล้วครับผมขอบคุณครับ ครับไปกลับบ้านนี่ว่าสิย่างไปสุดบ่ไปสำดอกได้แล้วไปเมื่อเฮา
ได้เนาะ
ปลาบูก็บ่ได้ซ้ำบัดเนี่ย ปลาสังเลยบ่ได้ปลาบูเลยบัดเนี่ยเอากลับเฮา โอเคเนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนะครับเดินทางกลับบัดนี่เฮาพุ่นละเข้าบ้านเพียงพุ่นน่ะไปบ๊ายบายเสี่ยอ๊อกสวัสดี ไปแล้ว
สวัสดีพี่น้องครับติดตามคลิปต่อไปครับ
ครับ ครับผม